เปิดพรมแดน ความรู้วัฒนธรรม ผ่านดนตรี และเสียงเพลงแห่งอาเซียน ในรายการ เพลงดนตรี วิถีอาเซียน aseanmusicways
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพลงดนตรีวิถีอาเซียน aseanmusicways ออกอากาศทาง Thai PBS Podcast ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiPBSPodcast ดอท คอม ผมอนันต์นาคคงจากคณะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรมาพบปะกับทุกท่านเป็นประจำผ่านเรื่องราวของเสียงเพลงเสียงดนตรีที่เดินทางมาจากภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ดินแดนที่มีความหลากหลายมหัศจรรย์ในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นผู้คนชาติพันธุ์ภาษาสังคมเศรษฐกิจเทคโนโลยีความเชื่อศาสนาและในความแตกต่างหลากหลายนั้นเราสามารถที่จะเรียนรู้การอยู่ร่วมกันอย่างสันติได้ครับ บทเพลงโหมโรงเข้ารายการวันนี้เพลงสาวไหลบางเสียงขับร้องของคุณออส โฟร์ เอส นักร้องค่าย โฟร์ เอส ที่มีชื่อเสียงในงานซีรีส์ รำวงชาวบ้านนะครับก็เป็น เรียกว่าการปรากฏตัวของ ทั้งออส โฟร์ เอส ทั้งมิวสิกวิดีโอรำวงพื้นบ้านรำวงชาวบ้านของออส โฟร์ เอส นั้นเป็นที่รู้จักแพร่หลายมากๆแล้วก็ทำให้รำวงย้อนยุคได้มีโอกาสกลับคืนมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมเลือกเอางานที่เป็น พลังฝีมือของเจ้าพ่อรำวงคนนี้นะครับเมื่อครั้งที่เขาใช้ ชื่อจริงในการแต่งว่าจรินเกตแดง บทเพลง สาวไหลบางเป็นการพูดถึง ความผูกพันระหว่างลูกค้าแม่ค้านะครับที่ไปเจอเธอที่บางแคเธอไปช่วยแม่ขายข้าวมันไก่เธอไปอยู่บางไผ่ก็ไปขายข้าวขาหมูแล้วก็ไปขายเสื้อผ้าเด็กอยู่ที่บางลำพูไปเรียนทำขนมเค้กที่บางไทรนะครับแล้วตอนหลังก็มารับจ้างเลี้ยงเด็กแล้วก็จะไปอยู่ไหนก็ตามเขาก็ยังตามรักเธออยู่ดีนะครับตอนสุดท้ายก็แนะนำว่าเขาก็ไม่ใช่คนอื่นไกลก็เป็นคนบางปะกอกนี่เอง เพลง สาวหลายบางนี่จริงๆก็เป็นเพลงฮิตของกลุ่มตลกคาเฟ่ในยุคหนึ่งนะครับซึ่ง น่าจะนำโดยคุณชูศรีเชิญยิ้มเนี่ยเขาเอาเพลงนี้ไปล้อเลียนแล้วก็กลายไปเป็น กลุ่มตลกคาเฟ่หลายคนเอามาขับร้องกันรวมไปถึงพวกนักร้องลูกทุ่งในยุคหลังก็เอามา cover กันด้วย สิ่งที่จะแลกเปลี่ยนกันในวันนี้ครับ เป็นเรื่องของความหลากหลายใน อาหารการกินที่คนกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าเป็นแม่ค้าขาย อาหารนะครับสำหรับชาวบ้านก็คือแม่ค้าขายข้าวแกงความผูกพันกับลูกค้านะครับซึ่งเป็นผู้บริโภคโดยตรงแล้วก็ความผูกพันนี้สะท้อนมาในบทเพลงมากมายหลากหลายเลยครับ ผมได้ทำ ตอนหนึ่งที่ตั้งชื่อว่าจีบแม่ค้าไปแล้วนะครับเราคิดว่าจะจบภายในตอนนั้นปรากฏว่าจบไม่ได้เลยขอต่อมาที่ วันนี้นะครับแล้วก็จะเป็นจีบแม่ค้าที่ทำอาหารขายนะครับอาหารการกินสำหรับผู้บริโภคนั้นมีหลากหลายมากๆผมลองสำรวจดูแล้วเนี่ย อาหารที่มีเพลงเกิดขึ้นมากที่สุด เป็นส้มตำนะครับซึ่งไม่ใช่มีอยู่แค่งานของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์เท่านั้นแต่พวกนักร้องชายที่ไปจีบแม่ค้าขายส้มตำมากมายเหลือล้นเลยทีเดียวผมขอกักไว้ก่อนนะ เพื่อจะได้พูดถึงส้มตำให้จบทั้งซีรีส์นะครับแต่ว่าวันนี้จะมา ที่อาหารพิเศษที่เราเรียกขานกันว่าข้าวแกง นะครับข้าวแกงซึ่งก็เป็นอาหารสำหรับชาวบ้านสามัญชนซึ่งมันไม่ได้ไปปรากฏตัวอยู่ในพวกภัตตาคารหรือพวกอาหารตามสั่งแต่ว่าเป็นอาหารที่ทำสำเร็จมาแล้วจะปิ้งจะย่างจะหุงต้มแกงจะยำอะไรก็ตามแต่เนี่ยแล้วเสร็จแล้วก็เอามาใส่ถาดนะครับวางเรีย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 งกันแล้วก็มีข้าวสวยร้อนๆตักขึ้นมาจะใส่จานหรือจะใส่ในกล่องพลาสติกในถุงอะไรก็ได้แต่ก็เอาข้าวแกงเนี่ยเอากลับไปรับประทานปรากฏว่ามีบทเพลงจีบแม่ค้าข้าวแกงไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวครับ ผมตัดสินใจเลือกมาสามเพลงนะครับจากจำนวนประมาณ ห้าหก เพลงเนี่ยโดยที่จะเริ่มจากหวานๆก่อนคุณสอนคีรีศรีประจวบครับถึงครั้งหนึ่งก็เคยทำให้แม่ค้าตาคมนะครับที่อยู่บ้านแพนอยุธยาหัวใจหวั่นไหวมาแล้ววันนี้จะประเดิมด้วยการจีบแม่ค้าข้าวแกงแล้วก็จะต่อด้วยเพลงแม่ค้าที่รักนะครับซึ่งเป็นเสียงขับร้องของคุณสุริยาฟ้าปทุมเอางานเพลงของครูมนรักขวัญโพไทยซึ่งมีการพรรณนาถึงข้าวแกงและขนมในบทเพลงนี้แล้วก็มีคำสัญญิงสัญญาว่าเขาจะไปใช้ชีวิตเป็นค่ารับใช้แม่ค้าคนนี้ถ้าเกิดว่าเธอตกลงปลงใจด้วยแล้วจะปิดเบรกนี้ครับด้วย ลูกทุ่งสมัยใหม่คุณมนรังสีมันคราวนี้จะขับร้องเพลงแม่ค้าที่รัก จะสาธยายถึงอาหารการกินที่มาจากร้านข้าวแกงข้างถนนขวัญใจคนจน มาละครับอาหารประชานิยมเป็นอย่างไรความรักความผูกพันของนักร้องลูกทุ่งตัวอย่างทั้งสามคนเป็นอย่างไรโปรดติดตามครับ
เพลงดนตรี วิถีอาเซียน aseanmusicways
สามบทเพลงจีบแม่ค้าข้าวแกงทั้งสามเพลงครับสอนคีรีศรีประจวบต่อด้วยสุริยาฟ้าปทุมและที่เพิ่งจบไปนี้ก็คือมดรังสีมันคราวนี้เข้าสู่อาหารอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ สร้างความผูกพันระหว่างฝีไม้ลายมือของแม่ค้ากับลูกค้าที่เข้าร้านก๋วยเตี๋ยว ก็มีบทเพลงจีบแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวหลายเพลงแต่ผมคิดว่าเอารุ่นใหญ่นะครับมาเปิดเพื่อเป็นการเรียกว่าบูชาครูเพลงลูกทุ่งด้วยสดใส รุ่งโพธิ์ทองครับจะขับร้องเพลงแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวและต่อด้วยพี่แอล ยอดรักสลักใจเพลงรักแม่ค้าก๋วยเตี๋ยว ขอแนะนำถ้าเกิดว่ามีโอกาสฟังเพิ่มเติมนะครับมีเพลงแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวซ่าของหนุ่มวิหารแดงมีข้าวต้มปลาอยู่ในเพลงของเขาด้วยนะครับชื่อเพลงว่าแอบรักแม่ค้าแล้วก็มีของบรรหารสิทธิ์หอมหวนแต่คราวนี้เลือกมาด้วยเวลาค่อนข้างจำกัดครับฟังสดใส รุ่งโพธิ์ทองและยอดรักสลักใจร่วมกันจีบแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวสองบทเพลงต่อเนื่องครับ ผ่านไปแล้วสองชามเอ้ยสองร้านเอ้ยไม่ใช่สองเพลงครับท่านผู้ฟังแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเสียงขับร้องของคุณสดใส รุ่งโพธิ์ทองและที่เพิ่งจบลงไปนี้ก็คือรักแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเสียงขับร้องของพี่แอ๊วยอดรักสลักใจคำร้องฝีมือของอาจารย์เกื้ออุตสาหกานนท์และท่านที่คุ้นเคยกับเพลงไทยเดิมนะครับจะเป็นนักฟังนักเล่นก็ตามแต่คงรู้จักทำนองเพลงแสนคำหนึ่งสองชั้นกันเป็นอย่างดี นี่เป็น ผลงานของคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลงแล้วก็เคยเป็นทำนองที่สุนทราภรณ์นำไปใช้ใน เพลงรักนะครับเพลงที่มีการต่อว่าต่อขานของ ฝ่ายหญิงฝ่ายชายนะครับว่าจริงหรือจริงสิแน่นะแน่สินะครับเป็นทำนองเดียวกันเลย อ่ะจากก๋วยเตี๋ยวครับเดินหน้ากันต่อเดี๋ยวกลัวจะไม่จบรายการอยากจะมีเพลงเยอะๆนะครับก็แวะคุยซะพอสมควรคราวนี้จะมาที่หอยทอดมั้งครับหอยทอดคู่กับผัดไทยนะที่จริงเวลาเขาเปิดร้านเนี่ยนะครับแต่นี่เป็นบทเพลงในแนวที่จะต้องใช้คำว่าเมตาฟอร์หรืออุปลักษณ์นะครับเพราะเป็น งานที่ครูสมศักดิ์สายบุญผางประพันธ์เนื้อร้องทำนองออกมาอุปลักษณ์หรือการเปรียบเทียบเปรียบเปรย แม่ค้าหอยทอดกับ ผลผลิตหอยทอดของเธอเป็นอย่างไรต้องไปฟังเสียงขับร้องของคุณศักดิ์สิทธิ์พิมพ์สวยบทเพลงนี้อาจจะไม่ได้โด่งดังเหมือนเพลงอื่นๆแต่มีอะไรที่ชวนขบคิดใคร่ครวญไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวรับฟังกันครับแม่ค้าหอยทอดครับ
เพลงดนตรี วิถีอาเซียน aseanmusicways
คุณศักดิ์สิทธิ์พิมพ์สายขับร้องบทเพลงแม่ค้าหอยทอดฝีมือการประพันธ์ของสมศักดิ์สายบุญผาง น่าเสียดายนะเพลงนี้ที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสนำออกมาเผยแพร่ทั้งที่ภาษาสวยมากแล้วก็ผมใช้คำก่อนหน้าที่จะเปิดเพลงว่าอุปลักษณ์หรือเมตาฟอร์นะครับเป็นอุปมาโวหารเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่งคำว่าหอยทอดอาจจะไม่ใช่หอยทอดโดยตรงก็ได้แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่การสื่อสารนะครับในแง่ของโวหารภาพพจน์อุปลักษณ์มโนทัศน์อะไรพวกนี้ก็ทำหน้าที่ผ่านตัวเพลงออกมา เรื่องของอาหารการกินครับมาที่ ภาคใต้กันบ้างภาคใต้นั้นแม่ค้าที่ถูกจีบผ่านเพลงอย่างจริงจังหนีไม่พ้นแม่ค้าข้าวยำข้าวยำเป็น อาหาร พิเศษชนิดหนึ่งที่มีข้าวมีผักต่างๆนะครับแล้วก็ราดน้ำบูดู มีเพลงที่ดังมากๆของคุณพิรมศรีธรรมราชนะครับ ตั้งชื่อว่าเพลงข้าวยำง่ายๆเลยแล้วก็บอกว่าที่เมืองนครเนี่ยมีน้ำบูดูนะครับที่ราดข้าวแล้วก็อร่อยมากจนลืมไม่ลงแล้วก็จะขอต่อด้วยคุณเอกชัย ศรีวิชัยครับ ข้าวยำฝีมือของน้องแดงจะเป็นอย่างไรมาลอง สัมผัสถึง อารมณ์ความรู้สึกของคนที่ รับประทานข้าวยำแล้วก็จีบแม่ค้าข้าวยำกันไปด้วยสองเพลงต่อเนื่องครับ
เพลงดนตรี วิถีอาเซียน aseanmusicways
สองบทเพลง จีบแม่ค้าข้าวยำเริ่มต้นจากพิรมศรีธรรมราชโฆษณาน้ำบูดูเมืองนครว่าอร่อยจนลืมไม่ลงแล้วก็เมื่อกี้นี้คือข้าวยำน้องแดงจากเอกชัย ศรีวิชัยครับคราวนี้ไปที่ภาคอีสาน เปลี่ยนจากข้าวยำมาเป็นข้าวจี่นะครับเราจะฟังเสียงขับร้องของคู่จิ้นของวงการเพลงลูกทุ่งอีสานรุ่นใหม่คุณวัดและคุณเข็มเพชรบ้านแพง จากลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด และไหนๆก็ไหนๆครับต่อเนื่อง จากข้าวจี่ไปถึงเครื่องดื่มกันบ้างนะครับก็จะ เป็นคุณสันติ ดวงสว่างจะจีบแม่ค้าขายกาแฟซึ่งทุกวันนี้ไม่ว่าจะไปตามปั๊มไหนก็จะมีกาแฟแล้วก็แม่ค้าคอยขายบริการนะครับกาแฟอร่อยๆให้ลูกค้ามากมายเลยทีเดียว แม่ค้าขายกาแฟที่สันติ ดวงสว่างขับร้องนั้นครั้งหนึ่งพี่แอลยอดรักสลักใจเคยบันทึกเสียงเอาไว้ด้วยนะครับเป็นงานของครูธงชัยเล็กกำพลแล้วก็จะไปฟังคุณป๋องปะเหลียนครับซึ่งเป็นคนใต้เหมือนกันจะร้องเพลงจีบสาวชงชา ชาที่ฝั่งภาคใต้เขารับประทานส่วนหนึ่งเป็นชานมนะครับซึ่งเป็นของโปรดของคนมุสลิม มารับฟังช่วงนี้ต่อเนื่องนะครับจากข้าวจีไปจีบแม่ค้าขายกาแฟ แล้วก็ปิดด้วยจีบแม่ค้าชงชาครับ จากบทเพลงจีบแม่ค้าขายข้าวจี่มาเป็นจีบแม่ค้ากาแฟแล้วก็เพิ่งจบมาเป็นนี้คือจีบสาวชงชานะครับปรากฏว่าดูไปดูมาอาหารการกินทุกอย่างไปรวมกันอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อที่เรารู้จักกันในชื่อของ เซเว่น อีเลฟเว่น มีบทเพลงดังที่มาจากยุคสมัยของการเปลี่ยนผ่านนะครับก็มาเป็นบทเพลงรักสาวเซเว่น ของคุณโชคดีทวีโชคในร้องทำนองฝีมือของอาจารย์สุพันธ์บางแคและปิดท้ายจริงๆกับรักหนีที่เซเว่นรุ่งสุริยาขับร้องผลงานของคุณเจนภพจบกระบวนวันและพบกับเพลงดนตรีวิถีอาเซียนว่าด้วยเรื่องของการจีบแม่ค้ากันต่อใน ฉบับต่อไปวันนี้ล่ำลากันกับสองเพลงนี้สวัสดีครับ
เพลงดนตรี วิถีอาเซียน aseanmusicways